ตอนที่สี่ร้อยห้าสิบสาม ช่วงชิงสภาวะ ลูกธนูที่ยิงจากหน้าไม้รักษาเมืองคล้ายหอกซัดแล่มหนึ่งแทงทะลุเรือนร่างเลือดเนื้อของคนและม้า แทงลึกไปในรอยร่องของแผ่นหินเขียวบนลานกว้าง ลูกธนูที่ตีจากเหล็กและหยาบเท่าแขนเด็กยังสั่นไหวไม่หยุด บังเกิดเป็นเสียงดังอึ้งอนซากศพใต้ลูกธนูปรากฏโลหิต ไหล ไหลหลั่งออกมาผู้คนจำนวนมากไม่ทันมีปฏิกิริยาใดรวมทั้งทัพกบฏและทหารรักษาพระองค์จำนวนหลายหมื่นคนต่างก็เหม่อมองฉากเหตุการณ์นี้อย่างเหลือเชื่อ ลูกธนูขนาดใหญ่ดอกนี้ยิงทะลุร่างทหารม้ากับม้าคู่ขาคล้ายกระบองฟ้าที่หวดลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาอย่างดุดัน ความเงียบงันราวความตายความหวาดหวั่นที่เย็นเยียบปกคลุมทั่วลานกว้าง นายทหารยศเซี่ยวกวนที่ถือธงทั้งสามก็ไม่มีปฏิกิริยาใด <coughs> พวกมันเหม่อมองทหารม้าเบื้องหน้าที่กลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือนมองดูน้ำที่มีสารผสมอย่างอื่นที่ไหลจากอวัยวะภายในผู้ตายล้วนตะลึงลานกับที่ ม้าแตกต่างกับผู้คนต่อให้เป็นม้าศึกที่ผ่านการคัดสรรพอเห็นฉากเหตุการณ์เช่นนี้ต่างรู้สึกถึงความน่ากลัวของลูกธนูม้าพุ่งผีทั้งสามตัวส่งเสียงร้องก้องวิ่งเตลิดกลับไปทางด้านหลัง ธงแม่ทัพสองผืนกลับเข้าขบวนของทัพกบฏแต่ธงเหลืองลายมังกรร่วงหล่นลงบนพื้นธรณีบนลานกว้างม้วนพันกันอย่างทุลักทุเล เนื่องเพราะนายทหารที่ถือธงมังกรถูกลูกธนูดอกนี้ขู่จนขวัญฝ่อม้าคู่ขาก็เตลิดเปิดเปิงยามกระทันหันไม่อาจถือธงอย่างมั่นคงปล่อยให้ธงมังกรร่วงหลุดจากมือทัพชิ่งที่อยู่บนกำแพงเมืองกับหน้าเมืองพระราชวังจำนวนหลายหมื่นคนอย่างนิ่งเงียบงันเพียงเพียงแต่เบือนสายตาจากเลือดเนื้อเลอะเลือนกองนั้นมาที่ผืนธงมังกร ธงผืนที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าชีวิตบรรลุบรรจุจิตสำนึกการต่อสู้ของทัพชิ่งเป็นธงที่โบกสะบัดอยู่หน้ากองทัพและไม่วันร่วงลงมากลับตกสู่บนพื้นอย่างอนาถาสายตาที่นับไม่ถ้วนแฝงความรู้สึกที่ซับซ้อนทั้งโกรธแค้นและไม่ถูกต้องฟ่านเสียนหยีตามองดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ้มพลางกล่าวกับองค์ชายใหญ่ว่าผลลัพธ์ยังไม่เลวกระมัง องค์ชายใหญ่ไม่ตอบคำครุ่นคิดว่าวันนี้ไทจือเคลื่อนกำลังพลแต่ยามนี้กระทั่งธงมังกรก็ร่วงหล่นนับเป็นที่อับอายขายหน้านักเหล่าทหารรักษาพระองค์บนกำแพงเมืองพลันระเบิดเสียงโห่ร้องออกมาเสียงโห่ร้องนี้คล้ายแส้หนังเส้นหนึ่งหวดใส่ใบหน้าทัพกบฏที่หน้าพระราชวัง ยามนั้นทหารม้าที่มือเปล่านั้นควบม้ากลับเข้าทัพกลางมันก้มศีรษะต่ำตลอดทั้งร่างสั่นระริกทราบว่าตัวเองต้องถูกลงโทษ สถานหนัก ในฐานะคนถือธงเป็นตำแหน่งที่เกริกเกลียดเพียงไหนตนเองกลับปล่อยให้ธงมังกรร่วงหล่นลงสู่พื้นทัพกลางของฝ่ายกบฏแยกออก ไท่จือหลีเฉิงเฉียนชุดเกราะใหม่เอี่ยมควบม้าออกมาท่ามกลางการอารักขาของแม่ทัพหลายนายมันเพียงกวาดมองคนถือธงนั้นแวบหนึ่งไม่กล่าวว่ากะไร สายตาของไทจืออ่อนโยนยิ่งแต่คนถือธงนั้นกลับบังเกิดความอับอายถึงที่สุดมันกบกรามกรอดหันหัวม้ากับตระเตรียมแย่งชิงธงมังกรที่ตกหล่นอยู่บนพื้นกลับมาต่อให้ตัวเองต้องตายก็หาเป็นไรไม่แต่ที่เหนือความคาดหมายผู้คนแม่ทัพข้างกายไทจือผู้หนึ่งกระตุ้นม้าออกมาถึงข้างคนถือธงนั้นกล่าวว่าสองทัพเผชิญหน้าผู้ที่ปล่อยพื้นธงร่วงต้องประหารคำประหารพอเปล่งจากปากคนถือธงนั้นสะท้านขึ้นกระหนึ่งหลับตาลงตามสัญชาตญาณแต่พยายามยืดตัวขึ้นจากนั้นรู้สึกเย็นวาบที่ลำคอแม่ทัพนั้นรั้งดาบกระทั่งเหลือบแลยังไม่เหลือบแลคนถือธงที่พลิกล่วงลงจากหลังม้าเพียงแค่เสียงจากจมูกคำหนึ่งใช้เท้าหนีบท้องหมาพาหนะม้าพาหนะพุ่งฝับออกไปดุจสายฟ้ามุ่งหน้าเข้าหาธงมังกรม้วนพันกันอยู่บนพื้นทัพกบฏจำนวนหลายหมื่นไม่ได้รู้จักแม่ทัพนี้ทุกคนแต่พวกมันทราบว่าแม่ทัพผู้นี้คิดทำอะไรรู้สึกมือเลือดลมพุ่งขึ้นผู้คนหลายหมื่นส่งเสียงขู่คำรามออกมา ในเสียงขู่คำรามคำรนม้าศึกของแม่ทัพนั้นคล้ายมังกรเหินเท้าทั้งสี่ลอยอยู่กลางอากาศแหวกพุ่งถึงหน้าเมืองพระราชวังม้าโดดเดี่ยวจนทะยานถึงหน้าเมืองพระราชวังซึ่งติดตั้งหน้าไม้รักษาเมืองไว้เป็นความองอาจหาญกล้าถึงเพียงไหนม้าวิ่งห่ออย่างรวดเร็ววิชาบังคับม้าของแม่ทัพนั้นยิ่งสูงส่งดูเหมือนพุ่งตัวเป็นเส้นตรงแท้จริงแล้วคืบหน้าด้วยวิถีทางที่แปลกประหลาดชนิดหนึ่งถึงแม้อ้อมทางเล็กลง อ้อมทางเล็กน้อยแต่แผงพลังสภาวะอย่างเต็มเปี่ยมโถมถึงกลางลานกว้างในบัดดล จนบัดนี้หน้าไม้รักษาเมืองไม่ได้ยิงธนูออกมาแม้สักดอกเดียวทหารรักษาพระองค์กับพลกองสำนักตรวจสอบที่ประจำการอยู่ข้างเครื่องยิงหน้าไม้ล้วนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบออกมาพวกมันไม่สามารถคำนวณเส้นทางคืบหน้าของแม่ทัพนั้นขณะมุ่งหน้ามาอย่างรวดเร็วยังคำนวณเส้นทางยิงจู่โจมหน้าไม้รักษาเมืองออกได้ฟ่านเสียนหยีตามองดูรู้สึกตัวเองเพียงกระพริบตาหนึ่งครั้งแม่ทัพคนนี้ก็โถมถึงใต้เท้าของตนเองโถมถึงหน้าธงมังกรผืนนั้นหน้าไม้รักษาเมืองเพิ่งสามแดงฤทธิ์ออกมาแต่แม่ทัพผู้นี้ก็โถมออกจากขบวนพลังสภาวะและกำลังขวัญนี้สร้างความนับถือเลื่อมใสแก่ผู้คนนักไม่ทราบเพราะเหตุใดฟ่านเสียนต้องนึกถึงหวังสือสันหลางขึ้นมา มันขณะจะยกมือขึ้นแต่แล้วบังคับตนเองลดมือลงอย่างช้าๆความเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้ปรากฏแก่สายตาขององค์ชายใหญ่เนื่องพระองค์ชายใหญ่ก็จับตาดูการแสดงเดี่ยวที่หน้าเมืองพระราชวังตาไม่กระพริบสองทัพตั้งประจันหน้าพลังสภาวะอยู่อันดับแรกพื้นธงเป็นสภาวะช่วงชิงธงก็คือช่วงชิงสภาวะ แม่ทัพนั้นควบม้าถึงข้างธงมังกรความเร็วไม่ลดลงทั้งยังใช้วิชาขี่ม้าอันเลิศล้ำสอดเท้าข้างเดียวกับโกลนม้ายื่นมือข้างหนึ่งออกก็เก็บธงมังกรขึ้นมาโดยง่ายดายยามนั้นฟ่านเสียนแม้ลดมือลงแต่ผู้ดูแลหน้าม้ารักษาเมืองไม่ยอมละเว้นโอกาสอันดีนี้บังคับลูกธนูหลุดจากแหล่ง แว่วเสียงดังอึ้งโอนพร้อมกับการยิงจู่โจมของลูกธนูขนาดใหญ่กำแพงเมืองพระราชวังคล้ายสั่นสะเทือนคราหนึ่ง แว่วเสียงม้าร้องก้องแม่ทัพหน้าเมืองพระราชวังนั้นคล้ายคาดเดาออกว่าน้ำม้ารักษาเมืองจะยิงจู่โจมเมื่อใดกับชิงรั้งสายบังเหียนม้าสองเท้าเตะใส่ท้องม้าส่งเสียงตวาดก้องบังคับม้ายกขาหน้าขึ้นม้าศึกยกขาหน้าทั้งสองบิดลำตัวขนาดใหญ่ทั้งยังหยุดชะงักอยู่กลางอากาศวุบหนึ่งแม่ทัพนั้นมือหนึ่งถือธงมังกรมือหนึ่งยึดบังเหียนม้าแขวนร่างอยู่บนม้าศึกภายใต้แสงอาทิตย์สาดส่อง เป็นภาพที่เหี้ยมหาญสุดเปรียบปราณยามนั้นลูกธนูขนาดใหญ่ดอกนั้นก็ยิงถึงเบื้องหน้ามันเฉียดผ่านท้องม้าของม้าศึกไปปากเฉียงเฉียงลงอย่างดุดัน ลูกธนูเหล็กที่หยาบเท่าแขนเด็กปรักตึงใส่ผินหินเขียวบนลานกว้างจนสะเก็ดหินกระซ่านเซนกระเซ็นซ่านแต่ไม่อาจระคายผิวแม่ทัพนั้นแม้แต่น้อยแม่ทัพนั้นพับศอกซ้ายรั้งดึงสายบังเหียนอีกครั้งม้าศึกหันหัวม้าไปทางซ้ายส่งเสียงร้องพลางทิ้งขาหน้าทั้งสองลงกล้ามเนื้อลำตัวคลายออกและเกร็งตัวขึ้นใหม่ควบขับกลับเข้าทับกลางกลับถึงข้างกายไทจือแม่ทัพนั้นไม่ลงจากหลังม้าเพียงโบก เพียงปักธงมังกรผืนนั้นลงกับพื้นคันธงจมลึกไปในดินปักตั้งอย่างมั่นคงธงมังกรโบกสะบัดอยู่กลางสายลมใหม่จากนั้นมันหันหัวม้าสายตาจับจ้องไปยังจุดสีดำเล็กๆบนกำแพงเมืองพระราชวังเพียงชั่วระยะเวลาหายใจเข้าออกไม่กี่ครั้งแม่ทัพผู้นี้กระทำเรื่องที่ผู้คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้เป็นผลสำเร็จ นับตั้งแต่มันควบม้าออกจากทัพกลางทัพกบฏจำนวนหลายหมื่นเริ่มส่งเสียงโห่ร้องออกมาพร้อมกับชิงธงมังกรกลับคืนควบม้ากลับทัพกลางเสียงร้องก็ยิ่งมายิ่งดังกว่าเดิม แม่เมื่อแม่ทัพผู้นี้ปักธงมังกรกับพื้นผืนธงโบกสะบัดกลางสายลมเสียงร้องชมเชยทัพกระดังขึ้นถึงขีดสุดช่างอาถรรพ์นักฟ่านเสียนปาดเหงื่อเย็นเยียบในใจกลางฝ่ามือแสดงความเห็นที่ผู้นำทัพคนหนึ่งไม่สมควรแสดงออกมาว่าในทัพชิ่งเราประกอบด้วย ทัพแก้วทหารกล้า มิน่าเล่าพิชิตไปทั่วแผ่นดินไม่มีผู้ใดต้านติดมันยิ้มพลางกล่าวว่าเป็นกงเตียนมันเป็นรองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์หลายปีทำความเข้าใจหน้ามารักษาเมือง เหนือกว่าพวกเราอย่าว่าแต่ตัวมันเป็นยอดฝีมือชั้นที่แปดในฐานะแม่ทัพกลับเสี่ยงตายแย่งชิงธงกลับไปความกล้าหาญนี้เป็นที่เลื่อมใสของผู้คนนักองค์ชายใหญ่หมดคิ้วพลางกล่าวว่าที่แท้เป็นมันมีหน้ามิหน้าเล่ากงเจียงจินแม่ทัพแซ่กงเมื่อเยาว์วัยเคยเลี้ยงม้าที่ชายแดนติ้งโจววิชาขี่ม้าร่ำเรียนจากชนชาติหูจัดอยู่อันดับหนึ่งในกองทัพ ฟ่านเสียไม่ได้เพิ่งได้ยินประวัติความมากงเตียนเป็นครั้งแรกมันจับตาดูทัพกลางของฝ่ายกบฏพบว่าที่ห้อมล้อมอยู่รอบกายไทจือส่วนใหญ่เป็นแม่ทัพสังกัดตระกูลฉินส่วนตระกูลเยี่ยแห่งติ้งโจวคล้ายมีแต่กงเตียนคนเดียว กงเตียนเคยควบตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์กับราชองครักษ์วังหลวงถือเป็นคนสนิทของฮ่องเต้แต่เนื่องด้วยฮ่องเต้รัชชิ่งทรงระแวงเยี่ยฉงในเหตุการณ์ปรงพระชนบนวิหารหุยคงกลับจับตัวกงเตียนเข้าคุกโดยไม่ต้องมีเหตุผลสนับสนุนฟ่านเสียนส่วนร่วมเหตุการณ์ปรงพระชนบนวิหารหุยคงทั้งยังรับบาดเจ็บสาหัสแต่มาร่วงรู้ความลับซ่อนอยู่ภายในเพียงทราบว่าเพราะความระแวงของฮ่องเต้กลับนำมาซึ่งแรงต่อต้านในวันนี้ ฟ่านเสียนสุขใจคิดอีกครั้งในเหตุการณ์ที่แตกต่างจากกงจูเฉินผิงผิงหลินย่อฟู่ล้วนบอกว่าฮ่องเต้ไม่มีจุดอ่อนอันใดเพียงแต่มากระแวงดังนั้นอาจพ่ายแพ้องค์ชายใหญ่พลันเงยหน้ากล่าวขึ้นว่าเสมอกันฟ่านเสียนผงกศีรษะรับทราบว่าคำเสมอขององค์ชายใหญ่หมายความกระไรทัพกบฏล้อมวังไว้ด้วยกำลังป้องกันในวังว่าอย่างไรสามารถยันไว้หลายวันดังนั้นตอนแรกเริ่มพวกมันต้องใช้วิธีโดยตรงทำลายพลังสวะของกองทัพกบฏ แม้ไม่กล้าคาดหวังว่าเพียงช่วงชิงธงจะทำลายขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามแต่อย่างน้อยก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจบุกจู่โจมเข้ามาด้วยความฮึกเหิมได้จึงเกิดเหตุการณ์ซุ่มสังหารที่ประตูเมืองเซิ่งหยาง ตามด้วยการใช้น้ำม้ารักษาเมืองที่ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานถึงแม้เพียงสังหารศัตรูคนเดียวแต่ก็สามารถข่มขวัญทัพกบฏ ดีแต่ว่ากงเตียนแย่งชิงธงอย่างสง่างามกลับพลิกสถานการณ์กลับคืนมา แต่ว่ากงเตียนแย่งชิงธงอย่างสง่างามกลับพลิกสถานการณ์กลับคืนมาดีที่ทัพกบฏไม่เกิดความฮึกเหิมขึ้นใหม่แต่สมควรไม่บุกจู่โจมในบัดดลทัพกบฏช่วงชิงความได้เปรียบเหตุใดไม่บุกจู่โจมในบัดดลฟ่านเสียนพอจะคาดเดาได้หลายประการ แนวป้องกันของวังหลวงมีเปรียบกว่ากำแพงสูงหน้าไม้แกร่งทุกคนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวหากทัพกบฏบุกจู่โจมกำลังในวังจะต่อสู้ดิ้นรนบังเกิดเป็นอำนาจทำลายล้างไทจือจึงต้องใคร่ครวญให้ดีประการสำคัญคือจะให้ผู้ใดบุกจู่โจมล่ะฟ่านเสียนยิ้มให้กับองค์ชายใหญ่กล่าวว่าถึงแม้ว่าทัพสวรรค์ที่ข้าพเจ้าคาดหวังไว้ยังไม่มาถึง แต่คาดว่าทางทัพกบฏก็ปวดเสียนเวียนเกล้าพวกมันไม่ได้ผนึกเป็นแผ่นเหล็กเนื้อเดียวกันในนามและตระกูลฉินกับเยี่ยชงให้การสนับสนุนไทจือแต่ในใจไทจือจะคาดคิดอย่างไรเยี่ยชงยังเป็นพ่อตาขององค์ชายรอง มันชี้มือไปยังกองกำลังทางขวามือที่ห่างไกลกล่าวว่า องค์ชายรองกับเยี่ยฉงสมควรอยู่ที่นั่นเห็นท่านเห็นว่าไทจือจะให้ทัพฉินบุกประจันบานปล่อยให้องค์ชายรองชุบมือเปิดเพระองค์ชายใหญ่กล่าวเสียงหนักๆว่าองค์ชายรองย่อมไม่อาจหักใจปล่อยให้เยี่ยผู้ตนเองออกศึกมันเป็นเรื่องต้องครุ่นคิดมากมายหากทราบว่าหากใช้ทุนรอนออกไปหมดสิ้นภายหน้าเฉิงเฉียนคิดจัดการกับมันมันจะทำอย่างไร ฟ่านเสียนสนับสนุนคำหนึ่งมองดูทัพกลางของฝ่ายกบฏรุกคืบมาอย่างช้าๆกล่าวว่าพี่น้องของพวกเราทั้งสองต่างมีเลสในอยู่ในใจหาไม่หากไม่ตกลงให้ดีจะไม่ลงมือ มันก้มศีรษะกล่าวว่าแน่นอนไม่ว่ามองอย่างไรพวกมันเป็นราชสีห์พวกเราเป็นแพะแกะแต่ว่าพวกมันไม่คิดสูญเสียมากเกินไปจึงต้องเกลี้ยกล่อมให้ยอมจำนนโดยเนื้อแท้ไทจือเป็นคนที่อ่อนโยนผู้หนึ่งไทจือชูธงของความชอบธรรมไม่ใช่ก่อกบฏหากไม่กล่าววาจาสวยหรูก็ลงมือใหญ่มิใช่เฉกเช่นซุ้มประตูเกียรติคุณยังไม่สร้างเสร็จหญิงไม้ก็ตระเตรียมรับแขกแล้วหรือดังนั้นฟ่านเสียนสงบจิตใจร้อยไทจือหลีเฉิงเฉียนเอ่ยปากกล่าววาจาทัพกบฏรวมกำลังพลจัดรูปกระบวนแล้วเสร็จเริ่มกดดันมาทางกำแพงเมืองพระราชวังจนดำทะมึนเป็นแผ่นพื้นคล้ายเมฆดำกดทับตัวเมืองทัพกบฏหยุดเท้าในระยะห่างจากเมืองพระราชวังเท่ากับยิงธนูสองดอกในทัพกลางของฝ่ายกบฏปรากฏม้าหลายตัวควบขับออกมาเป็นไทจือกับเหล่าขุนพลคู่ใจ ที่ข้างกายไทจือแวดล้อมด้วยแม่ทัพตระกูลฉินส่วนกงเตียนซึ่งก่อนหน้านี้แสดงฝีมือออกมาถูกทอดทิ้งลาหลังฟ่านเสียนหยีตามองดูความสามารถเข้าใจเนื้อหามากมายกงเตียนติดตามไทจือคาดว่าเยี่ยฉงแสดงความจงรักภักดีต่อไทจือแต่ไทจือไม่ได้วางใจต่อเยี่ยฉงเท่าใด ด้านขวามือไทจือตามติดด้วยฉินเหลาแหย่ฉินเหลาแหย่จือผู้นี้เข้าสู่สมรภูมิอีกครั้งสวมหมวกเกราะไม่ได้สวมใส่ไม่นานใบหน้าที่ชราภาพผนึกความคิดฆ่าฟันจากการทำศึกมานานปีสายตาที่ยามปกติขุ่นมัววันนี้กลับกลายเป็นคมวาวประดุจเดียวจับจ้องมองเหล่าผู้เยาว์บนกำแพงเมืองพระราชวังปราศจากเข้าความชราภาพแต่อย่างไร ด้วยบารมีในรัฐฉินของฉินเหลาแหย่จือแสดงว่ามันเป็นผู้นำทัพกบฏครั้งนี้ฮองไทเฮาวางพระทัยมันไทจือก็ไว้วางใจมันมันให้การสนับสนุนไทฮองไทเฮากับไทจืออย่างเต็มที่ แต่ว่าใต้หมวกเหล็กปรากฏปลายผมสีขาวโผล่พ้นออกมาถูกลมยามเช้าพัดปลิวดูไปแฝงความอ้างว้างอยู่บ้าง ฟ่านเสียนมีสายตาคมกล้าขณะมองดูผู้ทรงคุณวุฒิสูงสุดของกองทัพท่านนี้ไม่ทราบเพราะเหตุใดหวนนึกถึงเมื่อชาติปางก่อนชมดูการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด รอบรองชนะเลิศหลังการแข่งขันระหว่าง บราซิล กับฮอลแลนด์ เซซาซัมปาโยเดินออกจากสนามผมที่ขาวดอกเลาถูกลมโชยพัดดูไปหน้าหดหู่นัก มันเพียงนึกถึงฉากเหตุการณ์นั้นจากนั้นสูดลมหายใจลึกๆครุ่นคิดว่า เซซาซัมปาโย สร้างผลงานมาชั่วชีวิตหลังจากแข่งขันรอบสุดท้ายสุดรอบนั้นสุดท้ายปิดฉากอย่างน่าเศร้า ทีมบราซิลพ่ายฝรั่งเศสไป สามศูนย์ ฉินเหลาแหย่จือท่านไหนเลยมีข้อยกเว้นล่ะยามนั้นฉินเหลาแหย่จือฟาดเสียนสาบแช่งเอ่ยปากแล้วมันกล่าวช้าๆกับทหารรักษาพระองค์บนกำแพงเมืองพระราชวังว่า พวกเจ้าเป็นไพร่พลรัฐชิงเหตุใดจึงช่วยเหลือโจรกบฏฟ่านเสียนเหอชิงอ๋องฟังประกาศชินเหลาแหย่จือพอเอ่ยปากท้องฟ้าเหนือลานกว้างหน้าเมืองพระราชวังบังเกิดเสียงดังอึ้งอนลูกตาฟ่านเสียนหดเล็กลงสบตาองค์ชายใหญ่แวบหนึ่งล้วนสังเกตเห็นเขาความปรับหวั่นในดวงตาอีกฝ่ายชินเหลาแหย่จือมีพลังการฝึกปรือที่ลึกลับนังที่ลึกล้ำนัก ฟ่านเสียนลอบปาเช็ดเหงื่อที่ใจกลางฝ่ามือกับอิฐเขียวบนกำแพงมันนึกคาดเดาว่าผู้เข้มแข็งที่แท้จริงของตระกูลฉินเป็นใครแต่ไม่ว่าอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่ายอดมือชั้นที่เก้าซ่อนตัวในตระกูลฉินกลับเป็นฉินแย่เหลาจือนี่เองเฒ่าชรามีอายุสูงวัยกลับเป็นผู้เข้มแข็งชั้นที่เก้าสภาพความจริงนี้ทำให้สีหน้าฟ่านเสียนเปลี่ยนเป็นปั้นยากใต้ชื่อเสียงเรียงนามไม่มีผู้อ่อนแอจริงๆตระกูลฉินครองความยิ่งใหญ่ มาหลายสิบปีสินเหลาใหญ่จือนั่งเก้าอี้ตัวแรกของทัพฉินมาตลอด แม้แต่เอี้ยนเสี่ยวอี้ที่ลำพองพยองให้ความเคารพต่อมันเพราะมีเหตุผลสนับสนุนจริงๆนิ้วชี้ข้างขวาฟ่านเสียนสั่นริกขึ้นมาไม่ใช่หวาดกลัวหากเป็นลิงโลดข้าก่อนมันซุ่มสังหารเอี้ยนเสี่ยวอี้อย่างยากเย็นหากวันนี้สามารถจู่โจมสังหารเหลาแหย่จือผู้นี้สมควรเป็นความสำเร็จอีกชั้นหนึ่งจากนั้นมันมองดูกงเตียนนิ่งเฉยอยู่ในกลางทัพของฝ่ายกบฏนิ้วชี้ข้างขวากลับค่อยคืนสู่ความสงบส่งเสียงตวาดว่าฉินเยี่ย ยามนั้นฉินเหลาแย่จือยังกล่าวไม่จบฟ่านเสียงตวาดตัดบทมันคำพูดนี้แฝงพลังปราณอันเกรี้ยวกราดมาดว่าไม่หนักแน่นเข้มแข็งเช่นถ้อยคำฉินเหลาแย่จือแต่ก็สะกดทุ้มเสียงของฉินเหลาแย่จือลง ผู้คนบนกำแพงและเชิงกำแพงจำนวนหลายหมื่นคนต่างจับจ้องมองมายังฟ่านเสียนบนกำแพงเมืองพระราชวังฉินเหลาแย่จือขมวดคิ้วเล็กน้อยคล้ายนึกไม่ถึงว่าพลังปราณอันกราดเกรี้ยวฟ่านเสียนจะกล้าแข็งถึงเพียงนี้ยิ่งนึกไม่ถึงว่า ตนเองจะได้ยินชื่อไม่ได้ยินมาเป็นนานที่หน้าเมืองพระราชวังฉินเยี่ยหรือทั่วทั้งแผ่นดินนอกจากฮองไทเฮารับสั่งเรียกหาตนเองเช่นนี้ยังมีผู้ใดกล้าฟ่านเสียนกล้าเหล่าแม่ทัพตระกูลฉินข้างกายไทจือล้วนมีสีหน้าโกรธแค้นขึ้นมาฉินเยี่ย ชินเยี่ย ฟ่านเสียนตวัดซ้ำซุ้มเสียงถ่ายทอดไปทั่วเมืองพระราชวังสะกดจิตใจทุกผู้คนและดึงดูดความสนใจฉินเหลาแย่จือไว้ฟ่านเสียนจับจ้องมองมายังที่ฉินเหลาแย่จือยืนอยู่กล่าวอย่างเยือกเย็นท่านมีบุตรชายคนหนึ่งมันอยู่ที่ใดเหรอ ฉินเหิงเข้าทางประตูเมืองเจิ้งหยางความจริงอยู่ใกล้ที่สุดแต่ตอนนี้ทัพกบฏล้อมวังไว้ฉินเหิงยังไม่มาถึง เหล่าแม่ทัพฝ่ายกบฏนึกหวั่นวิตกตั้งแต่แรกยามนี้ยินฟ่านเสียนเอ่ยถึงอดสถานใจมิได้ฉินเหลาแย่จือหยีตาลงแต่ไม่มีสีหน้าตื่นตระหนกเท่าใด ฟ่านเสียนหยุดไปเล็กน้อยจึงกล่าวเสียงเย็นชาว่าท่านเองสมควรคาดเดาออกใช่แล้วบุตรคนโตของท่านถูกจิงเคอในสังกัดข้าพเจ้าใช้ทวนทิ่มแทงสังหารในค่ายทหารวันนี้ฉินเหิงก็ถูกซุ่มสังหารที่ประตูเมืองเจิ้งหยางท่านกล้าทรยศต่อฝ่าบาทข้าพเจ้าให้ตระกูลฉินท่านไร้บุตรไร้หลานไร้ทายาทสืบสกุล นี่เป็นคาบแช่งที่รุนแรงคำสาปแช่งที่รุนแรงปานใดทำร้ายจิตใจผู้คนถึงเพียงไหนพริบตานั้น ในบริเวณตกความนิ่งเงียบงันที่แทบอึดอัดขาดใจตายองค์ชายใหญ่กวาดมองมันแวบหนึ่งลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่าเวลานี้ท่านบีบคั้นเหลาแย่จือคุ้มครั่งขึ้นมาคล้ายไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอันใดฟ่านเสียนเพ่งสายตาไปทางไทจือหลีเฉิงเฉียนกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องการดูว่าหากเฒ่าชราเสียสติส่วนไทจือไม่เสียสติระหว่างมันใช่มีปัญหาหรือไม่ เหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามที่ฟ่านเสียนคาดคิดไว้ฉินเหลาแหย่จือพอยินคำสาปแช่งอันรุนแรงของฟ่านเสียนเพียงก้มศีรษะลงช้าๆจากนั้นเงยหน้าขึ้นใหม่ ใบหน้าถูกห่อหุ้มอยู่ใต้หน้ากากเหล็กเรียบเฉยปราศจากอารมณ์ความรู้สึกใดฉินเหลาแหย่จือกล่าวช้าๆว่าฟ่านเสียนเราต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยคลายความสงสัยที่ค้างคาใจเรามานานปีบุตรคนโตของเราถูกฆ่าในค่ายทหารโจรฉดนั้นความจริงสมตายผมควรตายในคุกตามบันทึกก็เป็นเช่นนี้แต่ว่าหาศพของมันไม่พบยามนี้ค่อยพบค่อยทราบว่าที่แท้ถูกสุนัขเฒ่าสีดำตัวนั้นรับไป ผู้ทรงคุณวุฒิทางทหารผู้นี้กล่าวช้าๆว่าเรายินยอมให้เจ้ามีซากศพสมบูรณ์สำหรับเฉินผิงผิงเราจะสับร่างมันเป็นชิ้นๆจากนั้นมันกล่าวอย่างเฉยชาว่าสำหรับฉินเหิงเราผู้เฒ่ามั่นใจในตัวเด็กผู้นี้ต่อให้เจ้าสามารถยับยั้งมันที่หน้าประตูเมืองเจิ้งหยางได้ชั่วขณะก็ไม่อาจทำอย่างไรมันได้ต่อให้มันตกตายแล้วจะเป็นไรขุนศึกต้องตายในสมรภูมิ หากว่ามันตายใต้แผนอุบายของเจ้าเป็นตายอย่างสมเกียรติฉินเหลาแหย่จือใช้สายตาเย้ยหยันมองดูผู้เยาว์บนกำแพงเมืองพระราชวังกล่าวย้ำทีละคำว่าไร้บุตรไร้หลานเด้อเรากระทั่งนางปีศาจที่เป็นมารดาเจ้ายังไม่หวาดหวั่นเจ้าเข้าใจว่าอาศัยคำพูดสองประโยคนี้สามารถกระตุ้นโทสะเราเหรอ เฒ่าชราเสียสติแล้วดูว่ามันจะเสแสร้งถึงเวลาใดคนคราใกล้ตายมักกล่าวพิรี้พิไรเป็นพิเศษ ฟ่านเสียนก็เฉกเช่นสินเหลาแหย่จือสุดก็ได้รุ่งรู้ความลับที่ตนเองครุ่นคิดคาดเดาเป็นเวลานานประการหนึ่งต้องลอบทอดถอนใจเพ่งตามองไทเจอชิงกล่าววาจาก่อนไทจือว่าเฉิงเฉียนยอมจำนนเถอะ จบตอนครับ